เขาก็แทบเป็นลมนะฮะเราก็นะฮะในฐานะเพื่อนบ้านของเรานะครับโมโตซังเองก็ก็เคยไปแข่งมาเลยก็เคยเจอเขาใช่ไหมคู่ปรับกันเลยนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธีเปิดการแข่งขันให้เกียรติมอบรางวัลนะครับท่านนายกธนงยุทธจันทกูลครับท่านนายกอบตท่าคล้อนะครับให้เกียรติมอบรางวัลนะครับเรียนเชิญท่านมอบในตำแหน่งที่ห้ากับศูนย์ศูนย์หนึ่งครับมูฮัมหมัดลิสกี้ลามาฮาน เป็นลำดับที่ห้านะครับมีเงินรางวัลกองทุนมอบให้ด้วยนะครับตรงนี้กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับและตำแหน่งที่สี่นั้นเป็นของต้าสุภกิจแสงนินเกิดครับบีบอยระยองห้างทองโต๊ะกลางมาบขารวยยนต์อยุธยานะครับเป็นนักบิดจากจังหวัดระยองนะครับ ส่วนตำแหน่งที่สามแหมลั่นเหลือเกินนะสงสัยจะหล่อเป็นพิเศษอันดับที่สามนะครับกิติพิษประวันรำนะครับ พี ที ที ลูบิการ ดี ไอ ดี จัสวันดันหลอกนายกเอไล่เกตโกศลนะครับมาจากภูเก็ตเลยนะครับรองชนะเลิศนะครับวันนี้บอกว่าสุขุมจริงๆสำหรับพันธการบุญจารีวังร้อยมอเตอร์คอร์สทีม เสียงไม่ลั่นวังร้อยขอเสียงหน่อย เอ๊ะพอสองจังหวะทำไมเบาจังอ่ะและตรงนี้ครับชนะเลิศปรบมือดังๆให้กับณัฐพลคำชู แสดงว่าคนนี้หล่อ ที อาร์ ทีมครับคุณธวัชชัยนะ ที อาร์ ทีมนะครับเรียนเชิญถ่ายภาพครับ นะครับนี่คือนักแข่งในรุ่น